บัดนี้ ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้ว การสมาทานพระกรรมฐาน ที่ว่ากันอยู่ทุกวัน ขอได้โปรดจงอย่าถือว่าว่าตามประเพณี คำว่าอิมาหังภควาตะภาวังตุมหากังปริจฉามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำนี้ว่าแล้วต้องคิดไว้เสมอทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อเขาถวายกันยังไงชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็มานั่งนึกดูว่าชีวิตของเราที่พระพุทธเจ้าให้ไว้มีอะไรบ้าง ที่ให้ไว้เป็นพื้นฐานทั่วๆไปก็หนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง ถึงแปลเป็นใจความว่าเจ้าทั้งหลายอย่าทำความชั่วทั้งหมด สองกุศลสูปสัมปทา จงสร้างแต่ความดี สามสจิตตปริโยทปันนัง จงทำใจของเราให้แจ่มใสจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างนี้เหมือนกันหมด เป็นอันว่าชีวิตของเราที่ยอมมอบถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาถวายกันแบบนี้คือหนึ่งเราตั้งใจไม่ทำความชั่วทั้งหมด ที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวไว้ว่าอย่างไรเป็นความชั่วนั่นเราไม่ทำ สองสร้างความดี ความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา พระจิตตปริโยทปันนังทำจิตใจให้ผ่องใส จากกิเลสสามประการที่เป็นรากเหง้าของกิเลส คือโลภะหรือว่าราคะโทสะโมหะทั้งสามอย่างอย่าให้มีในจิตใจของเรา ถ้าสิ่งทั้งหลายตามที่กล่าวมาหมดนี้ไม่มีในจิตใจของเรานั่นแสดงว่าเรามอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูตัวอย่างท่านสรทดาบสหรือว่าบรรดาชฎิลทั้งหลายเหล่านั้น ความจริงท่านยังไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า ท่านยังไม่รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก ถ้าท่านทราบท่านก็จะต้องไปสำนักของพระพุทธเจ้าแน่เพราะตั้งใจจะบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรม แต่ว่าท่านทั้งหลายนั้นยังไม่พบพระพุทธเจ้าแสวงหาได้ตนเอง สามารถทำอภิญญา5และสมาบัติ8ให้เกิดขึ้น เวลานี้ท่านฟังเรื่องนั้นมาแล้วท่านก็ต้องคิดนะครับ เพราะว่าปกิณกะคำสอน เป็นการสอนกันเล็กๆน้อยๆตามอารมณ์ เอาบุคคลตัวอย่างขึ้นมาว่ามาแนะนำกันมาเล่าสู่กันฟัง และเราก็ต้องนำเอาเนื้อแท้แห่งความดีของบรรดาท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาพูดกันอีกตอนหนึ่ง ท่านจะเห็นว่าระยะนี้ผมใช้แบบนั้นเพราะบุคคลตัวอย่างมีอยู่แล้ว การแสวงหาที่สงัด ถ้าจิตใจของเราไม่สงัดอยู่ที่ไหนมันก็ไม่สงัด ถ้าหากว่าจิตใจของเราสงัดจะอยู่ในป่าก็สงัด อยู่ในถ้ำก็สงัด อยู่ในบ้านก็สงัดอยู่กลางตลาดมันก็สงัด คำว่าสงัดอะไรเพราะว่าจิตของเราไม่มีกังวล สงัดตอนนี้ สงัดตอนไม่มีกังวล ถ้าเราไม่มีกังวลแล้วระยะต้นที่เราจะพึงได้ นั่นก็คือสมาธิ เนื้อว่าระยะต้นสุดที่เราจะพึงได้ก็คือศีล ถ้าเราไม่มีกังวลในด้านของความชั่ว เราก็สามารถตัดโลภะคือความชั่วได้ คำว่ากังวลอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอยากจะรวย อยากจะมีทรัพย์สินให้มันมากอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อยากจะสะสมทรัพย์ให้มันมากเท่าที่จะพึงมากได้ นี่แสดงว่าจิตมีกังวลจิตไม่สงัด ถ้าจิตเราอยู่ในป่าลึกที่ไหนก็ตามมีอารมณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีทางสงัดจากกิเลส ถ้าหากว่าอารมณ์ของเราสงัด สงัดยังไง ความรวยนี่คนทุกคนอยากจะรวย ความจริงความรวยเป็นของดีผมไม่ปฏิเสธ รวยทรัพย์รวยสินถ้าเป็นฆราวาสจำเป็นจะต้องสะสมทรัพย์สินเข้าไว้ เพราะว่าถ้าไม่สะสมทรัพย์สินเข้าไว้จะกินอะไรเพราะต้องเลี้ยงตัวการมีทรัพย์สินมากรวยทรัพย์ที่เขาไม่เมาในทรัพย์ก็มี ดูตัวอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา และท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีรวยมหาศาล แต่ว่าบำเพ็ญกุศลในองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาอย่างไม่จำกัดเขต นี่เห็นไหมคนเขารวยแต่ว่าเขาตัดความโลภไปได้ รวยแต่ไม่โลภน่าสงสัยนะครับ คำว่าโลภนี่หมายความว่าแต่เกียรติแต่กายมีเท่านี้แล้วก็อยากจะมีเท่าโน้นแล้วก็อยากจะมีต่อไป แต่การเสียสละใดๆไม่มีดูตัวอย่างท่าน อานันทเศรษฐี รวยแล้วไม่อยากจะจ่ายให้ใครทั้งหมด อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตถือว่าเป็นคนโลภ แต่ถ้ารวยด้วยสัมมาชีวะแต่มีความคิดอยู่ว่าเราต้องทำตามหน้าที่ของมนุษย์ ที่หนึ่งจะต้องเลี้ยงตัวสองเลี้ยงครอบครัวให้มีความสุขตามหน้าที่เราก็หาเงินหาทองมา แต่จิตใจของเรานี้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทรัพย์สินที่พึงมีมาแล้วนี่ทั้งหมด หลายคนมาแล้วที่เขารวยยิ่งกว่าเรา เวลาที่เขาตายไปไม่มีใครนำทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นไปได้เลย ก็เป็นอันว่ารวยพอแล้ว รวยมาก ไม่มีใครนำทรัพย์นำสินไปได้นี่เราทำยังไง แล้วก็ถือว่าทรัพย์สินนั้นหลายหามาตามหน้าที่มันจะต้องกินมันจะต้องใช้มันจะต้องอาศัย แต่คิดไว้เสมอว่าถ้าเรารวยในชาตินี้ก็เพราะอาศัยความดีคือทานการกุศลในชาติก่อน เวลานี้เราพบศาสนาขององค์สมเด็จพระชินวรเราจะนำทรัพย์สินนี้ให้มีประโยชน์ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ คำว่าสัมปรายภพคือชาติต่อไป แต่ในชาติหน้า เราถ้ายังไงหากินหาใช้แบ่งกินแบ่งใช้ไว้ตามสมควร แล้วก็บริจาคทรัพย์นั้นให้เป็นประโยชน์กับสาธารณประโยชน์ จะถวายพระหรือให้คนยากจนเข็นใจก็ทำได้ นี่การให้แบบนี้ มีประโยชน์ทั้งชาตินี้และชาติหน้า รวยมีกินมีใช้มีความสุขตามสมควร แต่มันกันแก่กันป่วยกันตายไม่ได้ ถ้ารวยเฉยๆไม่ให้ใครเราก็จะเป็นคนโดดเดี่ยวเป็นคนไม่มีเพื่อนมันก็มีอันตราย ถ้าเรารู้จักแจกจ่ายเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ผู้รับย่อมเป็นที่รักผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับขออภัย ผู้รับย่อมรักผู้ให้ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับ เมื่อเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมาก นี่ประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในสัมปรายภพจิตใจของเรานั้นเมื่อให้ไปเมื่อไรกิเลสเคโลภะมันก็ทำลายสิ้นไปจากใจเมื่อนั้น ให้มากกิเลสหมดมากให้น้อยกิเลสหมดน้อยให้บ่อยๆกิเลสหมดเสมอ แต่ว่าคำว่าให้มากในที่นี้อย่าให้เพื่อเป็นการเบียดเบียนตัวเอง ต้องแบ่งสรรปันส่วนกันไว้เสมอ ให้มีพอกินพอใช้ให้ไปแล้วไม่ลำบากสำหรับเรานี่ชื่อว่าให้มาก และก็ควรให้บ่อยๆจิตใจมันจะได้ชิน เมื่อให้บ่อยๆใจมันชินอารมณ์ที่จะโลภยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่นมันก็ไม่มีมีแต่คิดอย่างเดียวว่าจะให้ เมื่อคิดจะให้อย่างนี้แล้วกำลังใจมันก็เป็นสุข อาการดิ้นรนที่อยากจะยื้อแย่งทรัพย์สินหรือเมาในทรัพย์สินมันก็ไม่มีจิตสบาย ชาตินี้จิตก็เป็นสุข ในชาตินี้มีคนที่รักมากเราก็เป็นสุขก็มีภัยน้อย ตายจากชาตินี้ไปแล้วอย่างเลวเราก็เป็นเทวดาได้ แต่เกิดเป็นมนุษย์ใหม่เราก็เป็นคนรวย หรือมิฉะนั้นถ้าอารมณ์จิตโลภะความโลภที่มันจะสร้างความซวยให้แก่จิตมันหมดไปที่ว่าเราตัดรากเหง้ามันได้ก็เป็นก้าวหนึ่งที่เราก้าวไปสู่ความเข้าสู่พระนิพพาน นี่จิตใจอย่างนี้ขบรรดาทุกท่านจงทรงไว้ให้ดี รายการที่สององค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าจงทำลายความโกรธให้สิ้นไป นี่เป็นรากเหง้าอีกรากหนึ่ง การทำลายความโกรธเขาทำกันยังไง ตอนนี้เราก็เล่นสมาธิทรงตัว สำหรับการให้ทานเป็นสมาธิอารมณ์ทรงอารมณ์แบบปกติคิดไว้ให้อยู่ อาใจชอบให้จิตคิดไว้มาถึงเวลาให้ก็ให้เรียกว่าคิดไว้ให้อยู่เป็นปกติ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงฌานในจาคานุสติกรรมฐาน แล้วก็ยิ่งคิดว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้เราตายแล้วนำไปไม่ได้ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง คิดอย่างท่านสรทดาบส กำหนดใจไว้เสมอว่าเราตายแน่เมื่อตายแล้วแบกอะไรไปได้ดูตัวอย่างท่านสรทดาบส ท่านมีทรัพย์มหาศาลท่านทราบว่าเราจะรู้อัตภาพแต่เพียงชาตินี้เท่านั้น สำหรับชาติหน้าอัตภาพคือร่างกายของเราจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ยังได้ตัดสินใจสละทรัพย์สินทั้งหมดออกบวช บวชก็ไม่ได้บวชในพระพุทธศาสนา ตัดใจเป็นเนคขมะโดยเฉพาะต่อไปก็ทรงสมาบัติ8และทรงอภิญญาให้ได้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ เมื่อทรงสมาบัติ8ได้ทรงอภิญญาสมาบัติได้สมาบัติ5อภิญญานะ มันก็ระงับความโลภระงับความโกรธระงับความหลงจิตมีอารมณ์ผ่องใสเหมือนกับแก้วที่ใส ตรงนี้เขาทำกันยังไง วิธีที่จะทำสมาบัติ8ให้เกิดขึ้นนี่ความจริงทำง่าย ทำไม่ยาก เราก็จับกสิณอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราชอบ หรือว่าจะจับรูปพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติบวกกสิณก็ได้ จับรูปพระพุทธเจ้าจำรูปพระพุทธเจ้าจำพระพุทธรูปให้ได้ แล้วก็หลับตาลงไปนึกถึงรูปพระพุทธรูป จะเดินไปไหนจะไปบิณฑบาตจะทำงานทำการไปที่ไหนนึกถึงภาพพระพุทธรูปตลอดเวลา จนกระทั่งภาพพระพุทธรูปก็ปรากฏในอารมณ์นึกของเรานึกเห็นอยู่เรื่อยตลอดอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงฌาน ในเมื่อทรงฌานในภาพพระพุทธรูปได้มีอารมณ์ทรงตัวกำหนดเวลาสัก5 นาทีหรือ10 นาทีให้ทรงอยู่ ถ้านานยิ่งกว่านี้ได้ก็ยิ่งดีความจริงถ้านานไม่ได้ก็เอาเวลาสัก5 นาทีให้เห็นภาพพระพุทธรูป ตอนนี้แต่ความจริงจะเล่นอภิญญาด้านทิพยคุยานก็ง่ายทีนี้ผมพูดเรื่อง สมาบัติ8สมาบัติ8เมื่อเราทรงอารมณ์ภาพพระพุทธรูปได้แล้วจิตมั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อจิตมั่นคงยิ่งขึ้นภาพพระพุทธรูปที่เรานึกเห็นก็จะค่อยๆใสขึ้นมาทุกทีทุกที ใสจนกระทั่งเราก็คิดว่าเอ๊ะนึกขึ้นมาอะไรเหมือนภาพพระลอยอยู่ข้างหน้าโดยเฉพาะมันมีรูปปรากฏ แจ่มใสปรากฏชัดตามอารมณ์ที่นึกขึ้นมาอะไรภาพพระใสทรงตัว แล้วจิตเราจะทรงนานแสนนานยังไงก็ได้ใจสบายมีอารมณ์เป็นสุข จนกระทั่งขณะที่นึกเห็นภาพพระพุทธรูปนั้นมีเห็นอารมณ์ใสใจก็ปรากฏว่า มีอารมณ์สงัด ลมหายใจปรากฏไม่ปรากฏแก่ตน นี่เป็นอารมณ์ของฌานสี่ เมื่อทรงภาพพระพุทธรูปถึงฌานสี่ได้แล้วแล้วก็ทรงให้ชิน ทรงให้ชินต่อแต่นั้นไปก็คิดว่าขอภาพพระพุทธรูปนี้จงหายไปตอนนี้เล่น อภิญญา8แล้ว ให้ขอโทษสมาบัติ8ให้ภาพพระพุทธรูปนี้จงหายไป นึกถึงภาพของอากาศภาพของอากาศก็จะปรากฏ คิดว่าอากาศนี้เวิ้งว้างว่างเปล่าหาที่สุดไม่ได้ฉันใดชีวิตของเราก็ฉะนั้น เรามีร่างกายอยู่อย่างนี้ก็เพราะว่า มันอาศัยการติดรูปเป็นสำคัญ ทุกข์ทั้งหลายที่ปรากฏกับเรามีความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบายความแก่ความกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ และความตายความทุกขเวทนาจะพึงมีก็เพราะอาศัยเราติดรูป ฉะนั้นรูปเราไม่ต้องการเราต้องการสภาพของสภาวะจิตให้มันว่างเหมือนกับอากาศ ไม่ต้องการอะไรทั้งหมดขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือขันธ์ร่างกายที่ประกอบไปได้ด้วยธาตุสี่ ต่อไปนี้จะไม่มีสำหรับเรา อารมณ์ก็จับภาพอากาศที่เบื้องว่างว่างเปล่าว่าหาที่สุดไม่ได้ไอ้รูปกายก็คิดว่ารูปกายของเราอย่างนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรายังต้องการในมันมันก็เกิดอย่างนี้ทุกอย่างนี้หาที่สุดไม่ได้แต่ความจริงมันเรียบเคียงกับไปหาวิปัสสนาญาณ จนกระทั่งมีใจเบิกบานมีอารมณ์ทรงอยู่ในฌานสี่เห็นสภาพนึกถึงภาพเมื่อไรเห็นนึกถึงคนนึกถึงกายนึกถึงเรานึกถึงเขานึกถึงวัตถุบ้านเรือน สิ่งก่อสร้างทั้งหมดเห็นว่าในโลกนี้นี่มันไม่มีอะไรมันมีสภาพว่างไม่ช้ามันก็พังเราไม่ต้องการมันอีก ผมว่านี่ผมพูดมันควบวิปัสสนานะครับ ถ้าท่านคิดจริงๆอย่างนี้แล้วก็แทนที่จะเป็นสมาบัติ8เฉยๆจะดันเป็นอรหันต์เข้าไปด้วย เอาเป็นก็เป็นไปเมื่อพูดอย่างเดียวมันจะไปดีอะไรเนาะ สมถะกับวิปัสสนาควบกันมาต้องควบกันแต่ทำอย่างเดียวก็โง่เต็มที อย่ายอมเสียเปรียบเขาเวลานี้เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ เรายอมให้เวลานาทีทองของเราเลื่อนลอยไปไม่ได้ เมื่อจิตใจไม่ติดอยู่ในภาพติดใจในอากาศ แล้วภาพแห่งอากาศเข้ามาเทียบกับกายว่าไม่ช้ากายของคนและสัตว์มันก็ตายมันก็มีสภาพว่างเปล่าในอากาศในเมื่อจิตทรงตัว นึกถึงขึ้นมาเวลาจิตว่างสบายมีอาการโล่งไม่ผูกพันในร่างกาย จิตใจเป็นสุข ทรงฌานสี่ได้เป็นปกติอย่างนี้เรียกว่าได้อากาสานัญจายตนะ เป็นอรูปฌานที่หนึ่ง ความจริงเราจับภาพพระพุทธรูปมาถึงฌานสี่เรียกว่าสมาบัติสี่ในรูปฌาน แล้วก็หาสมาบัติสี่ในรูปฌานได้แก่อากาสานัญจายตนะ ถ้ามีอารมณ์คล่องนี้แล้วเราก็ไปจับวิญญาณความรู้สึก ว่าความรู้สึกนึกคิดที่เกาะกับขันธ์ห้านี่มันเป็นโทษเป็นทุกข์ เราไม่เอาความรู้สึกความคิดความอ่านแบบนี้มันไม่มีอะไรดี มันสร้างแต่ความเร่าร้อนอยู่เสมอถ้านึกดีมันก็เป็นสุขนึกไม่ดีมันก็เป็นทุกข์ อาการนึกดีที่เราเห็นว่าเป็นสุขนี่มันไม่สุขจริงๆนึกรักหญิงสักคนรักชายสักคน พอเรานึกรักขึ้นมาอารมณ์มันเริ่มเป็นสุขแต่ทันทีทันใดมันก็เริ่มเป็นทุกข์คิดว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าเนาะ ทำยังไงเขาจึงจะรักเราเอาเข้ามาแล้ว นี่มันทุกข์แล้วเกิดอารมณ์ทุกข์พอเกิดมีอารมณ์รักกันขึ้นมาแล้วมาเริ่มระแวงสงสัย ว่าคนรักของเราเนี่ยเขาจะรักเราจริงหรือไม่จริง เอาละสมมติว่ารักจริงรักจริงต่างคนต่างเริ่มเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เกรงว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันบิดามารดาเขาจะห้ำหั่นให้แยกแตกแยกคือไม่ยกยอปอปั้นให้เอาเราสิยุ่งอีกแล้ว พอก็ให้กันมาแล้วมาอยู่ร่วมกันก็เริ่มทุกข์ต่อไปในการทำมาหากินความเป็นอยู่ ต้องประคับประคองใจซึ่งกันและกันในที่สุดถ้ามีลูกมีเต้ามันก็เปิดกันไหลเริดเปิดเปิงมีทุกข์หาที่สุดมิได้ เป็นอันว่าความรู้สึกนึกคิดนี่มันเป็นทุกข์ เราไม่ต้องการมีความรู้สึกนึกคิดความรู้สึกจึงนึกคิดจะมีมาได้ก็เพราะอาศัยจิตเกาะกาย เป็นเรานับตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเราไม่ต้องการจะเกาะกายต่อไปและไม่ต้องการความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ทำอารมณ์ให้เป็นอุเบกขาอารมณ์ อารมณ์จิตเข้าถึงฌานสี่เนี่ยมันก็เป็นของง่ายมันไม่ใช่ยาก ในที่สุดจิตก็ปล่อยสภาวะอากาศจับสภาวะวิญญาณ ว่าวิญญาณัญจายตนะฌานวิญญาณคือสภาพที่ล่องลอยแบบนี้ไม่มีที่สุดเราไม่ต้องการมันอีก ไอ้ตัวนึกนี่มันเป็นทุกข์คุณอย่าลืมนะถ้าเล่นแบบนี้เป็นอรหันต์นะ ผมบวกทั้งสมถะและวิปัสสนาผมพูดเดียวๆไม่เป็นนะ ถึงพูดเป็นผมก็ไม่พูดเดี๋ยวต้องทำงานมันอย่างเดียวมันควรจะควบกันได้ไปทำงานสองคราวเพื่อประโยชน์อะไร พอเล่นวิญญา ยตนะฌานสบายสบายมีอารมณ์จิตเป็นสุขนึกขึ้นมาเมื่อไรวิญญาณไม่เป็นเรื่อง การมีขันธ์ห้าไม่เป็นเรื่องเปลืองความเป็นอยู่ สู้ปฏิบัติตามแนวขององค์สมเด็จพระบรมครูไม่มีขันธ์ห้าดีกว่าไม่มีขันธ์ห้าวิญญาณมันก็ไม่มี ถ้ามีขันธ์ห้ามันก็มีวิญญาณ อย่าลืมนะตัวนี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์ ต่อไปเมื่อเล่นวิญญาณเพลินๆมีจิตเป็นสุขอารมณ์มันแจ่มใสเยือกเย็นดีกว่าอากาสานัญจายตนะ ต่อไปก็มาคิดอีกทีหนึ่งปัดกวาดมันหมดไอ้โลกนี้อากินจัญญายตนะมันไม่มีอะไรเหลือ โลกนี้มีอะไรทรงตัวแน่นอนบ้างที่เกิดตั้งมาแล้วเกิดมาแล้วมันไม่เสื่อมมันไม่พังมีไหม ไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆก็ล้มตึกใหญ่ๆก็พัง สมัยก่อนเขาสร้างอาคารบ้านเรือนด้วยศิลาแลงมันก็พัง ไม่มีอะไรเหลือคนที่มีประวัติมีความสำคัญในอดีตการหาตัวหาตนไม่ได้ชื่อเสียงที่ลืมไปแล้วมากกว่าจำได้หลายแสนเท่า ในบ้านเรือนที่ก็บอกว่าใหญ่โตมโหฬารสมัยใดสมัยหนึ่งเวลานี้เดินไปก็ไม่มี เป็นชีวิตอินทรีย์ของคนทั้งหมดมันก็สลายหมดมันเป็นอันว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ ในเมื่อมันไม่มีอะไรเหลือเราจะเกาะอะไรเกาะร่างกายร่างกายมันก็พัง เกาะคนรักคนรักก็พังเกาะทรัพย์สินทรัพย์สินก็พัง เกาะเกียรติยศศักดิ์ศรีเกียรติยศศักดิ์ศรีก็พังเกาะอะไรไม่เกาะเลย ไม่ต้องการอะไรมันเลยในโลกนี้ ร่างกายเราร่างกายเขาวัตถุธาตุทั้งหมดโยนทิ้งไปจากใจ ต้องการอย่างเดียวใจว่างสบายไม่มีที่ยึด ทรงได้อย่างนี้เรียกว่าได้อกินจัญญายตนะตอนนี้ได้อกินจัญญายตนะแล้วเราก็มาตั้งต้นทำตนเป็นต้นไม้ ทำตนเป็นตอไม้จุดสำคัญ ในเมื่อเราไม่สงการไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการอารมณ์ไม่ต้องการความรู้สึกนึกคิดไม่ต้องการอะไรทั้งหมด เราก็มากำหนดจิตให้ทรงอยู่ตัวอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายตนะ ทำความรู้สึกว่ามีคนใกล้คำว่าสัญญาเนี่ย แต่ความจำ เมื่อมีความจำได้นั่นเพื่อนนั่นพี่นี่น้องนี่พ่อนี่แม่นี่วัตถุนี่ทรัพย์สินของกูนั่นพี่น้องของกูบ้านของกูเรือนกูโยนทิ้งไปหมด มีสัญญาคือมีความจำทำเหมือนว่าคนไม่มีความจำ จำอะไรจำร่างกายจำสุขจำทุกข์จำไม่เอาทั้งนั้น นายจะมายังไงนายจะไปยังไงก็ช่างนายแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนใจร้ายไม่พูดกับใครนะคือมีอารมณ์ไม่ติด ไม่ติดว่าอะไรเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดร่างกายของเราก็ไม่เอาร่างกายคนอื่นก็ไม่เอาวัตถุธาตุต่างๆก็ไม่เอา เป็นอันว่าทำใจมีอารมณ์ว่างทุกอย่างความหนาวจะมายังไงก็ช่างมันร้อนจะมายังไงก็ช่างมัน มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ช่างมันรักษาหายก็หายไม่หายตายแลก็ช่างมันไม่มีความสำคัญตายเมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้น ไม่รบไม่กวนใครทั้งหมดจิตถ้ากำหนดอยู่อย่างนี้บรรดาท่านหลายเรียกว่าได้มเนสัญญานาสัญญายตนะ เป็นผู้ทรงสมาบัติ8อภิญญาก็ไม่ต้องพูดกันเวลามันหมดแล้ว แต่ว่าอภิญญาบัติ8ที่ท่านสรทะดาบทท่านทำท่านก็ทำเฉพาะจุด แต่ว่าท่านทั้งหลายทำตามผมพูดไม่ใช่สมาบัติ8ธรรมดากลายเป็นอรหันตปฏิสัมภิทาญาณไปเอากันอย่างนี้ดีกว่า เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อที่นี้ไป ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดอิริยาบถตามอัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามอัธยาศัย จนกว่าท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรที่ท่านจะเลิกสวัสดี